สวัสดีครับ ครับกับผมนายสราวุธกองเงินนอกครับ
ครับกับผมนายเจตลินวงศิลป์ครับ
ค่ะดิฉันนางสาวจันจิรามุขสารค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวอัคริมาคบพรค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวสุขุมาพรพลเยี่ยมค่ะ
ค่ะดิฉันปิยาพรบุราณศรีค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวสุพนิดาสิริภูธรค่ะ
ค่ะและดิฉันนางสาวจุฑามาศกุลศิริค่ะ
ครับพวกเราก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการยุวชนประกันภัย จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี 2555 ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย โดยพวกเราได้แสดงภาพยนตร์ในชื่อเรื่องทำเถอะเพื่อคนที่คุณรัก
ในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พวกเราได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับจังหวัดร้อยเอ็ด และได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รอผลการตัดสินในระดับประเทศต่อไปค่ะ
ครับสำหรับการแสดงภาพยนตร์สั้นในครั้งนี้ พวกเราก็มีวิธีการดำเนินการดังนี้นะครับ 1. ประชุมวางแผน เขียนบทและจัดทำสตอรี่บอร์ด 2. จัดเตรียมอุปกรณ์และสถานที่ 3. ดำเนินการถ่ายทำโดยใช้ระยะเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ 4. ลำดับภาพตัดต่อและบันทึกเสียง และสุดท้าย 5. ตรวจสอบผลงานและแก้ไขในส่วนที่บกพร่อง จากการที่พวกเราได้ดำเนินการวางแผนงานเป็นอย่างดี จึงทำให้ผลงานออกมามีคุณภาพและประสบความสำเร็จ จนได้รับรางวัลดังที่กล่าวมาครับ
ค่ะสำหรับเรื่องย่อภาพยนตร์สั้นเรื่องทำเถอะเพื่อคนที่คุณรัก ซึ่งมีอยู่ว่ามีครอบครัวหนึ่งที่มีคุณแม่ และมีลูกสาวอีก2คนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ อยู่มาวันหนึ่งมีพนักงานบริษัทประกันภัยได้มาขายประกันภัยให้กับคุณแม่ แต่ลูกสาวได้คัดค้านเพราะคิดว่าเป็นการสิ้นเปลืองเงิน แต่คุณแม่ก็ได้แอบทำเอาไว้ โดยที่ลูกสาวทั้งสองคนนั้นไม่รู้เรื่อง ต่อมาไม่นาน คุณแม่ได้รับอุบัติเหตุจนทำให้เสียชีวิต ทางบริษัทประกันภัยจึงได้ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ จนทำให้ลูกสาวทั้งสองคน มีทุนการศึกษาและได้สำเร็จการศึกษา และได้ประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ค่ะ
ค่ะในการทำงานครั้งนี้ก็ได้มีอุปสรรคบ้างในการทำงาน คือเวลาไม่ค่อยตรงกัน สภาพอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยในการถ่ายทำอุปกรณ์ในการถ่ายทำยังไม่ได้มาตรฐาน แต่เราก็ยังช่วยกันแก้ไขปัญหา และประสบความสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ค่ะในการแสดงภาพยนตร์สั้นครั้งนี้ พวกเราได้รับประโยชน์อย่างมากมายเลยค่ะ เช่น รู้จักวางแผนและแก้ปัญหาในการทำงาน ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ความสามัคคีในหมู่คณะ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องประกันภัยค่ะ
พวกเรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันในครั้งนี้ เพราะได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆอย่างมีความสุข มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันภาคภูมิใจ ที่ได้ทำชื่อเสียงให้กับตนเองและโรงเรียนธงธานีค่ะ
พวกเราทุกคนขอขอบคุณคุณครูศรีรักษ์เพิดพาวครูที่ปรึกษา ผู้อำนวยการเข็มชาติเกษตรสิงห์ และคณะคุณครูโรงเรียนธงธานีทุกคนที่ให้คำปรึกษาและสนับสนุน ขอขอบคุณนายแพทย์กมนาถโกวิทางกูล และคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลธวัชบุรี ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำรวมทั้งสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบ ธุรกิจประกันภัยจังหวัดร้อยเอ็ดที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้ทำกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ค่ะ
กับพวกเราทีมงานปาติโอโปรดักชั่นขอขอบคุณครับ